สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับมาเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีเรื่องใกล้ตัวมากๆมาคุยกันค่ะ โดยเฉพาะคนที่เออใช้ชีวิตอยู่ในตึกในอาคารซะส่วนใหญ่ ใช่ค่ะ เป็นเรื่องของต้นไม้ในบ้าน ต้นไม้ในอาคารนี้แหละค่ะ แต่ไม่ใช่แค่เรื่องความสวยงามนะ แต่เป็นเรื่องที่ว่า เอ๊ะ มันช่วยให้อากาศที่เราหายใจสะอาดขึ้นได้จริงหรือเปล่า
ครับผม เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากครับช่วงนี้
ข้อมูลที่เราจะมาดูกันวันนี้ก็มาจากหลายแหล่งเลยค่ะ ที่เขารวบรวมเกี่ยวกับพืชยอดฮิตต่างๆ เนาะที่บอกว่าปลูกง่าย แล้วก็มีคุณสมบัติช่วยฟอกอากาศด้วย
ครับ
คือเรื่องนี้มันสำคัญขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ เพราะข้างนอกเนี่ยโอ้โห ทั้งฝุ่นทั้งควันมลพิษเยอะแยะไปหมดเลยเนาะ
จริงครับ พอข้างนอกมันแย่ เราก็ต้องหันมาดูข้างในบ้านเราที่ทำงานเรามากขึ้น
ใช่ค่ะ ลองคิดดูสิคะ ถ้าเรามีเหมือนแบบเครื่องฟอกอากาศธรรมชาติสีเขียวๆอยู่ในบ้านเราเองมันจะดีแค่ไหน
อืมอืม เป็นไอเดียที่ดีเลยครับ
เลยแบบนี้ค่ะ
ครับผม พร้อมให้ข้อมูลครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลย ทำไมล่ะคะ ทำไมเราถึงควรจะสนใจเรื่องการเอาต้นไม้มาช่วยเรื่องอากาศในบ้านในอาคาร มันมีหลักการอะไรเบื้องหลังคะ
ครับ คือหลักการง่ายๆเลยนะครับ พืชบางชนิดเนี่ยเขามีความสามารถตามธรรมชาติอยู่แล้ว ในการดูดซับสารเขาเรียกว่าสารประกอบอินทรีย์ระเหยง่าย หรือ วี โอ ซี เอส นะครับ
อ๋อ วี โอ ซี เอส ที่เราได้ยินบ่อย
ใช่ครับ ที่มันปนเปื้อนอยู่ในอากาศในบ้านเรานี่แหละ อย่างที่คุ้นๆกันก็ฟอร์มาลดีไฮด์อันนี้มาจากพวกเฟอร์นิเจอร์ไม้อัดสีทาบ้าน พรม อะไรพวกนี้
ๆ ค่ะ
หรืออย่างเบนซีน ก็มาจากพลาสติก น้ำยาทำความสะอาดบางอย่าง หรือแม้แต่คาร์บอนมอนอกไซด์จากการทำกับข้าวในครัว การเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์นะครับ
โห มันอยู่รอบตัวเรากว่าที่คิดนะคะเนี่ย พวกเฟอร์นิเจอร์ใหม่ สีผนัง หรือแม้แต่เครื่องใช้ไฟฟ้าบางอย่าง
ถูกต้องครับ มันปล่อยออกมาทีละน้อยๆ แต่ก็สะสมอยู่ในบ้านเราได้
แล้วนอกจากดูดสารพิษแล้วมีประโยชน์อย่างอื่นอีกไหมคะ
มีครับ ประโยชน์ที่ชัดเจนอีกอย่างคือการปล่อยออกซิเจนครับ ตอนที่พืชสังเคราะห์แสงนะครับ เขาใช้คาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็ปล่อยออกซิเจนออกมาให้เราหายใจ
อ๋อ ใช่ใช่ค่ะ กระบวนการสังเคราะห์แสง
ครับผม แล้วก็มีเรื่องการคายน้ำของพืชด้วย มันช่วยเพิ่มความชื้นในอากาศได้ แล้วก็อาจจะแบบว่าช่วยลดอุณหภูมิห้องได้นิดหน่อย เหมือนมีเครื่องทำความชื้นธรรมชาติเล็ก ๆ ครับ
ฟังดูดีจังเลยค่ะ เหมือนได้ประโยชน์หลายต่อเลยนะ ไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียว แต่ช่วยเรื่องสารพิษ เพิ่มออกซิเจน อาจจะช่วยเรื่องอุณหภูมิด้วยนิดหน่อย ทีนี้ต้นอะไรบ้างล่ะคะ ที่แบบว่าเด่นๆ เรื่องนี้เลย แล้วก็ขอดูแลง่ายๆหน่อยนะคะสำหรับคนทั่วไป
ได้เลยครับ มีหลายตัวที่น่าสนใจเลย
เริ่มที่ต้นแรกเลยค่ะ คิดว่าทุกคนน่าจะรู้จักดี ลิ้นมังกรไงคะ Snake plant ที่เห็นกันบ่อยๆ อึดถึกทนมากๆ ได้ยินว่านาซาก็เคยศึกษาด้วยเหรอคะ
อ๋อ ใช่ครับ เรื่องนาซานี่จริงเลย เป็นดาวเด่นเลยครับตอนนี้
แล้วมันช่วยเรื่องสารพิษตัวไหนเป็นพิเศษคะ จากข้อมูลที่เรามี
ครับ คือนาซาเขาศึกษาเพื่อจะหาทางปรับปรุงอากาศในสถานีอวกาศ ซึ่งเป็นระบบปิดนะครับ เขาก็พบว่าลิ้นมังกรเนี่ยเอ่อเก่งเรื่องกำจัดฟอร์มาลดีไฮด์ที่มาจากพวกวัสดุก่อสร้างเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็มีไนโตรเจนออกไซด์ด้วยครับ ที่อาจจะมาจากควันรถข้างนอก หรือการเผาไหม้ต่างๆ
อ๋อ มีหน้าล่ะนาซาถึงสนใจ เพราะมันจัดการสารพิษที่เจอบ่อยๆ ในที่ปิดๆ นี่เอง แล้วที่ว่าง่ายมากเรื่องการดูแลเนี่ยมันง่ายขนาดไหนคะ พอจะขยายความได้ไหมคะ
ง่ายมากจริง ๆ ครับ คือมันทนมาก ต้องการแสงน้อยก็ได้นะ วางมุมห้องที่แดดไม่ค่อยถึงก็ได้สบาย ๆ เลย
ค่ะ
ส่วนเรื่องน้ำนี่ยิ่งง่ายใหญ่เลย คือไม่ต้องรดบ่อยครับ รอให้ดินแห้งสนิทก่อนค่อยรด หรือบางทีเว้นเป็นอาทิตย์หรือนานกว่านั้นก็ยังไหว
โหดีจัง อันนี้ก็เห็นบ่อยเหมือนกัน เป็นไม้เลื้อย ใบรูปหัวใจสวยดีนะคะ ต้นนี้เก่งเรื่องสารพิษตัวไหนคะ แล้วต้องวางตรงไหนเป็นพิเศษไหม
พลูด่างนี่ก็ฮิตไม่แพ้กันครับ เลี้ยงง่าย โตไวด้วย ตามข้อมูลเนี่ยพลูด่างเขาช่วยดูดซับเบนซีนได้ครับ ที่มาจากพลาสติก ยาง หรือควันบุหรี่ แล้วก็อีกตัวคือคาร์บอนมอนอกไซด์
อ๋อ คาร์บอนมอนอกไซด์
ใช่ครับ ที่มาจากพวกเตาแก๊สในครัว หรือเครื่องทำน้ำอุ่นบางแบบ ด้วยความที่มันช่วยเรื่องคาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ยแหละครับ เลยมีคำแนะนำว่าเออวางไว้ในครัวหรือใกล้ๆครัวก็น่าจะดี
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ วางใกล้แหล่งกำเนิดเลย
ประมาณนั้นครับ ส่วนการดูแลก็ไม่ยากครับ รดน้ำเมื่อดินเริ่มแห้ง อาจจะสัปดาห์ละครั้งหรือ สอง ครั้งแล้วแต่สภาพอากาศ วางที่สว่างๆหน่อย แต่ไม่ต้องแดดจัดมากก็โอเคแล้วครับ
ดีจังค่ะ พอรู้ว่ามันช่วยเรื่องอะไรแล้ววางตรงไหนถึงจะเหมาะ ก็ดูมีประโยชน์ขึ้นเยอะเลย ต่อไปต้นที่ สาม เดหลี Peace Lily ต้นนี้นอกจากฟอกอากาศแล้วจุดเด่นน่าจะเป็นดอกสวยๆด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ เดลีมีดอกสีขาวสวยเด่นเลย รูปทรงคล้ายๆใบเรือนะครับ มันช่วยให้ห้องดูสว่าง ดูผ่อนคลายขึ้นเยอะเลย คนเลยนิยมเอาไปวางในห้องนั่งเล่น ห้องรับแขก หรือห้องทำงานก็ได้ครับ เพิ่มบรรยากาศดี
แล้วเรื่องฟอกอากาศล่ะคะ มันช่วยเรื่องสารพิษอะไรบ้าง
ๆ ข้อมูลบอกว่าเดลีช่วยดูดซับสารพิษได้หลายชนิดเลยครับ ถึงแม้จะไม่ได้ระบุเจาะจงเป๊ะๆทุกตัวเหมือนสองต้นแรก แต่ก็ถือว่ามีคุณสมบัติช่วยปรับปรุงคุณภาพอากาศได้ดี ควบคู่ไปกับความสวยงามเลย
ค่ะ
ก็เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคนที่อยากได้ทั้งประโยชน์ ทั้งความสวยงาม การดูแลก็ไม่ยากครับ ชอบชื้นๆหน่อย แล้วก็แสงรำไร
อืม ได้ทั้งสองอย่างเลย ต่อมาค่ะ ยางอินเดีย rubber plant ต้นนี้ใบจะใหญ่ๆ หนาๆ มันๆ หน่อย สวยแบบแข็งแรงๆ คุณสมบัติพิเศษของต้นนี้คืออะไรคะ
ยางอินเดียเนี่ยที่น่าสนใจคือลักษณะใบที่ใหญ่ และมันเนี่ยแหละครับ เชื่อกันว่ามันช่วยดักจับฝุ่นละอองในอากาศได้ดีกว่าพวกใบเล็กๆหน่อย เหมือนเป็นแผ่นกรองฝุ่นธรรมชาติ แล้วก็มีข้อมูลบอกว่าช่วยลดกลิ่นอับในห้องได้ด้วยนะครับ
โห ดักจับฝุ่นได้ด้วย อันนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ โดยเฉพาะในเมืองที่ฝุ่นเยอะๆ แล้วต้นมันดูใหญ่เหมือนกันนะคะ ควรวางตรงไหนดีคะ
ใช่ครับ ด้วยขนาดที่ค่อนข้างใหญ่กับเรื่องช่วยดักฝุ่นเนี่ย ก็เหมาะจะวางในพื้นที่กว้างหน่อย อย่างห้องรับแขก หรือโถงทางเดิน แล้วก็มีข้อสังเกตอีกอย่างที่น่าสนใจจากข้อมูลนะครับ คือการวางยางอินเดียใกล้ๆเฟอร์นิเจอร์ไม้ อาจจะช่วยดูดซับสารเคมีบางอย่างที่ระเหยจากเนื้อไม้หรือสารเคลือบได้ด้วยครับ
จริงเหรอคะ อันนี้เป็นประโยชน์ที่นึกไม่ถึงเลย เหมาะกับคนเพิ่งแต่งบ้านซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่เลยนะเนี่ย ดีจังค่ะ ต้นต่อไป เศรษฐีเรือนใน Spider Plant อันนี้ก็เห็นบ่อยเหมือนกัน แต่ดูจะเล็กกว่ายางอินเดียเยอะเลยนะคะ
ใช่ครับเศรษฐีเรือนในนี้ก็ฮิตมากเหมือนกัน จุดเด่นเลยคือขนาดไม่ใหญ่มาก โตค่อนข้างเร็ว แต่ก็เก่ง มีต้นเล็กๆ ห้อยลงมาน่ารักดี แล้วก็สำคัญมากคือดูแลง่ายมากๆครับตัวนี้
คำว่าดูแลง่ายมากนี่เป็นจุดขายเลยนะคะ แล้วพอตัวไม่ใหญ่มากแสดงว่าน่าจะเหมาะกับคนที่มีพื้นที่จำกัด วางบนโต๊ะทำงานหรือในคอนโดก็ได้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ ง่ายด้วย ขนาดกำลังดีด้วย ก็เลยเหมาะกับมือใหม่ หรือคนมีพื้นที่น้อย หรือไม่ค่อยมีเวลาจริง ๆ ครับ ปลูกในกระถางเล็กๆ วางบนโต๊ะ บนชั้น หรือจะแขวนก็ได้ ช่วยเพิ่มสีเขียวแล้วก็ช่วยฟอกอากาศตรงนั้นได้ดีเลย ถึงจะต้นเล็กก็ตาม
ดูเข้าถึงง่าย น่าลองมาก ๆ เลยค่ะ มาถึงต้นสุดท้ายในลิสต์ของเราวันนี้ เขียวหมื่นปี Chinese Evergreen ชื่อเป็นมงคลเชียวนะคะ ต้นนี้มีอะไรเด่น ๆ บ้างคะ
เขียวหมื่นปีนี่จุดเด่นหลักๆ เลยคือความทนทานครับ ทนมาก จัดว่าอึดพอสมควรเลย ทนที่แสงน้อยก็ได้ ทนความชื้นไม่คงที่ก็ได้ เลยเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคนที่อาจจะกังวลเรื่องการดูแล หรืออยู่ในที่ที่สภาพแวดล้อมไม่ค่อยเหมาะกับต้นไม้บอบบางเท่าไหร่
ทนทานนี่ดีเลยค่ะ แล้วเรื่องดูดสารพิษล่ะคะ มีข้อมูลไหม
มีครับ ข้อมูลบอกว่าช่วยดูดซับพวกเบนซีนได้ แล้วที่พิเศษหน่อยคือ ช่วยดูดไตรคลอโรเอทิลีนได้ด้วยครับ ตัวนี้จะมาจากพวกน้ำยาทำความสะอาด หมึกพิมพ์ สารลอกสีอะไรพวกนั้น
อ๋อ มีความสามารถเฉพาะตัวด้วย
ใช่ครับ นอกจากนี้ใบเขาก็สวยนะครับ มีลายต่างๆ กันไปแล้วแต่พันธุ์ ก็เลยเป็นที่นิยมด้วยครับ
ค่ะ ครบถ้วนเลยนะคะ หก ต้นเด่นๆ ที่ทั้งช่วยฟอกอากาศได้ดี แล้วก็ดูแลง่ายด้วย ทีนี้มีต้นไม้แล้ว แต่จะดูแลยังไงให้เขาแข็งแรงทำงานฟอกอากาศให้เราได้เต็มที่ล่ะคะ มีเคล็ดลับสำคัญสำคัญอะไรบ้างไหมคะ
มีครับ มีเคล็ดลับพื้นฐานแต่สำคัญมากๆเลยครับ อย่างแรกที่ต้องเน้นเลยคือเรื่องกระถาง
กระถาง
ครับ ต้องเลือกกระถางที่มีรูระบายน้ำที่ก้นกระถาง อันนี้สำคัญที่สุดเลย ป้องกันน้ำขัง รากเน่า ซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ต้นไม้ตายเลยครับ ไม่ว่าต้นจะทนแค่ไหนก็ตาม
อ๋อ ค่ะค่ะ ต้องมีรูระบายน้ำ
ผม ต่อมาคือตำแหน่งวางพืช ส่วนใหญ่ที่เราคุยกันวันนี้ชอบแสงสว่าง แต่ไม่ชอบแดดจัดตรงๆ ที่เรียกว่าแสงรำไรนะครับ วางไกลหน้าต่างที่มีแสง แต่มีม่านหรือมีเงาตึกช่วยกรองแสงบ้าง จะดีที่สุดครับ
ค่ะ
ต้องคอยสังเกตใบเขาด้วยนะครับ ถ้าใบเริ่มเหลืองหรือดูไม่ไหม้อาจจะแปลว่าโดนแดดแรงไป
แล้วมีอะไรอีกคะ
อีกเรื่องที่คนมักจะลืม แต่มีผลต่อการฟอกอากาศคือการเช็ดใบครับ
เช็ดใบเหรอคะ
ใช่ครับ ฝุ่นมันเกาะบนใบได้ พอนาๆเข้า มันจะไปบังรูเล็กๆ ที่พืชใช้หายใจ ใช้ดูดซับสารต่างๆ นะครับ เขาเรียกว่าปากใบ
อ๋อเหรอคะ เพิ่งรู้เลย
ครับ ดังนั้นเอาผ้าชุบน้ำหมาดๆเช็ดฝุ่นออกบ้าง อย่างน้อยเดือนละครั้งก็จะช่วยให้เขาทำงานได้ดีขึ้นครับ ทั้งสังเคราะห์แสง ทั้งดูดสารพิษ
เป็นรายละเอียดเล็ก ๆ ที่สำคัญนะคะเนี่ย ไม่เคยนึกเลยว่าฝุ่นจะมีผลขนาดนี้ แล้วมีข้อควรระวังอื่น ๆ อีกไหมคะ ที่สำคัญมาก
มีอีกเรื่องที่สำคัญมากๆมากๆเลยครับ โดยเฉพาะบ้านที่มีสัตว์เลี้ยง มีน้องหมาน้องแมว
ๆ ค่ะ
คือต้องเช็คข้อมูลให้ดีก่อนเสมอว่าต้นไม้ที่เราจะเอามาปลูกเนี่ย ปลอดภัยกับสัตว์เลี้ยงหรือเปล่า เพราะว่าไม้ประดับหลายชนิดเลยครับ รวมถึงบางตัวที่เราพูดถึงเนี่ยอาจจะมีพิษถ้าน้องหมากินหรือกัดเข้าไป
โห จริงด้วยค่ะ
ครับ อาจจะแค่ระคายเคืองหรืออาเจียน หรืออาจจะรุนแรงกว่านั้นได้ ต้องเช็คให้ชัวร์ก่อนครับ หาข้อมูลได้ไม่ยาก ความปลอดภัยต้องมากก่อนเสมอ
ข้อนี้สำคัญมากจริง ๆ ค่ะ ต้องใส่ใจเป็นพิเศษเลยสำหรับคนรักสัตว์ สรุปแล้วการที่เราเอาต้นไม้เหล่านี้มาไว้ในบ้าน ในที่ทำงานเนี่ย มันมีความหมายมากกว่าแค่แต่งบ้านสวยๆสินะคะ
ถูกต้องเลยครับ ถ้ามองภาพรวมๆแล้วเนี่ย การปลูกต้นไม้พวกเนี้ยมันไม่ใช่แค่สวย หรือแค่รู้สึกสดชื่น แต่มันเหมือนเป็นการลงทุนอย่างหนึ่งเลยนะ เป็นการลงทุนเพื่อสร้างสภาพแวดล้อมในอากาศที่ดีต่อสุขภาพมากขึ้นจริงๆ
อืมอืม
ช่วยลดสารเคมีที่เรามองไม่เห็น ที่มันอาจจะส่งผลเสียกับเราในระยะยาวได้โดยไม่รู้ตัวครับ
ค่ะ
ยิ่งถ้าใครอยู่ในเมืองใหญ่ ๆ หรือใกล้โรงงาน ที่ข้างนอกอากาศไม่ค่อยดีอยู่แล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ควันรถอะไรต่างๆ
ใช่เลยค่ะ
การที่เราสร้างเหมือน โอเอซิส เล็กๆ ในบ้านในที่ทำงานเราเองได้เนี่ย ก็เหมือนสร้างเกราะป้องกันสุขภาพให้เราอีกชั้นหนึ่งเลยครับ มันก็ตรงกับเทรนด์สมัยนี้ด้วย ที่คนอยากได้บ้านที่อยู่แล้วสุขภาพดี Healthy Living Space กันมากขึ้น
เป็นมุมมองที่ทำให้เห็นคุณค่าของต้นไม้ชัดขึ้นมากเลยค่ะว่าเป็นเรื่องง่าย ๆ ที่ทำได้แต่สร้างความแตกต่าง ให้สุขภาพเราได้จริง ๆ นะคะ แค่เลือกต้นที่เหมาะกับเราเหมาะกับการดูแลของเราสักต้นสองต้น มาวางไว้ใกล้ ๆ ก็ดูเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วเนาะ
ใช่เลยครับ แล้วนอกเหนือจากประโยชน์ทางกายภาพที่เราคุยกันไป ทั้งดูดสารพิษ เพิ่มออกซิเจน อะไรพวกนี้นะครับ การที่เราเอาธรรมชาติที่มีชีวิตมาไว้ใกล้ตัวเรามากขึ้นเนี่ย มันอาจจะนำไปสู่คำถามที่น่าสนใจให้เราคิดต่อได้อีกนะครับ
ยังไงคะ
คือนอกจากผลทางกายภาพที่เราวัดได้ อธิบายได้แล้วเนี่ย ประโยชน์ที่อาจจะวัดยากกว่า แต่ก็สำคัญไม่แพ้กัน อย่างประโยชน์ทางด้านจิตใจ หรือความรู้สึกล่ะครับ การที่เราได้เห็นได้มีปฏิสัมพันธ์กับตัวกรองอากาศสีเขียวมีชีวิตพวกนี้ทุกวันเนี่ย มันอาจจะส่งผลอะไรกับเราบ้าง กับความเครียด ความรู้สึกสงบ หรือแม้แต่สมาธิในการทำงานของเรา มันอาจจะลึกซึ้งกว่าที่เราคิดก็ได้นะครับ
โห
อันเนี้ยอาจจะต้องลองสังเกตจากประสบการณ์ของแต่ละคนดูครับ
เป็นคำถามทิ้งท้ายที่ชวนให้กลับไปคิด แล้วก็สังเกตสิ่งรอบตัวเราจริง ๆ นะคะ ว่าบางทีประโยชน์ที่เราได้รับ อาจจะเป็นสิ่งที่เราไม่ได้คาดหวังไว้แต่แรกก็ได้สำหรับวันนี้การเจาะลึกเราเรื่องพืชฟอกอากาศก็ประมาณนี้นะคะ หวังว่าข้อมูลที่เราคุยกันจะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะคะ ช่วยให้บ้านหรือที่ทำงานน่าอยู่สดชื่น แล้วก็ดีต่อสุขภาพมากขึ้น ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ
ขอบคุณครับ